น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ๋า มื้อนี้พัชชามางานบุญเด้อจ้า แห่เรือนสมศักดิ์อาจารย์บุญเรียนเนาะจ้า นี่คืออาจารย์องค์นี้เนาะ พัชชาเป็นศิษย์เอกเพิ่นเนาะ ก็เลยมางานแห่
เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพร มียศบ้านนั้นเห็นหน้าเห็นตากัน
เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลังตั้งขบวนจะแห่ออกจากวัดเนาะจ้ะ อันนี้เขาเจ้าสิแห่อ้อมบ่
เอาไม้บ่
ไกลอยู่ครับ ไกลอยู่
โอ้ โอ้
เดี๋ยวจะเอาไม้ให้
เสาแลบ้านดอนไผ่พุทธาพอดีแล้ว
อ่ะ รถเครื่องเขา
แต่ว่าแล่นประมาณ 2 ชั่วโมงอยู่แล้ว
บ่
ต้องตีไว้ประมาณหลัก 2 ชั่วโมงเลย
หรือผมแม่อาจารย์บอกผมมาแต่ 6 โมงเช้า
ว่าคือกันตัวมันก็ไป
ผมย่างนำงัวอยู่
เพื่อก็ย่านเลยฮอด 3 โมง
โทรนำผมเบิดมื้อให้ผมมาโทรนำก็บ่ฮับว่าซั่น
ตีไว้โลดน่ะ ตีไว้โลดน่ะ 3 ชั่วโมงไงเนาะ คิดว่าเด้ มันบ่ได้แล่นริ้วๆ เนาะ
แม่นอยู่ครับ
เสือนี่ต้อยๆ
แม่นบ่ล่ะ เออ คันมันแล่นริ้วๆ มันแม่นอยู่แล้ว
แห่แล้วก็สิได้กลับมาวัดบ่บัดนี้
ก็สิโค้งเข้ามานี่แหละ มาออกบ้านเสียวโค้งเข้ามานี่
เออ
เข้ามาในวัดแล้วเราได้เห็น
เออ บ่ครับ เข้ามานี่ละ เขาก็ต้องมาถวายอย่างอีกเก่า ก็ต้องมาถวายอย่างอีกคือเก่า แต่ว่าตีไว้สาม
ตอนนี้ก็แห่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แห่ไปแล้วจะออกจากวัดแล้ว ตอนนี้ก็ได้เนาะ ก็ดีพี่น้องจ๋า อากาศบ่ฮ้อน มื้อนี้อากาศก็ถือว่าเย็นสบายเนาะ จักว่ายังเช้าอยู่ก็บ่จักพี่น้องจ๋า
ตกหาแต่เช้าพอ
ดอกไม้ก็มาดกอะ แห่ไปแล้ว แห่ไปไกลอยู่เด้เขาเจ้าว่าพี่น้อง ก็บ่ฮู้คือกันว่าสิแห่ไปฮอดไสเนาะจ้า
อนุโมทนาขอบเออเนาะ
อนุโมทนาสาธุบุญนำกันเด้อพี่น้องจ้า ผู้ใดที่เบิ่งอยู่ก็ได้เนาะจ้า เจ้าจอดอิหยัง ขบวนยาวอยู่เด้อพี่น้อง ไปเบิ่งทีแรกคือสิบ่ยาวเนาะในวัดเนาะ มันออกมาละหลายอยู่ รถหลายสิบคัน บ่แม่นเป็น 20 กว่าบ่รถเนาะ มันเลยเป็น 20 กว่าคันพุ้นละ เออ ที่จริงเฮาเอาร่มมานำก็ดีเด้
บ่ได้คิดเนาะ บ่ได้คิดเลยแหล้ว
เพราะว่าบัดถ้ามันแดดเฮาก็กางร่มพุ่นนะ
บ่เห็นฮอดพ่อขาวนะ เห็นพ่อขาว
ขอให้บ่แดดซะมื้อนี้ ขอให้แบบอากาศแบบนี้ล่ะ มันจั่งบ่ฮ้อน สิแดดก็ไปแดดตอนเข้าวัดพุ้นนะ
เสื้อก็บ่ได้เอามา เสื้ออยู่รถ
บารมีเพิ่นนั่นนี่แหละ
เนาะ
พูดแต่ว่าวันเกิดเพิ่นเนาะ สามงวดแล้วได้ออกอะ
โอ้ย มื้อน่ะ
มื้อนี้ก็วันเกิดเหมือนครับ
บ่ วันที่
บ่แม่น
พุ้นน่ะ วันที่ 29 เดือนมิถุนาบ่คือหยังนี่ล่ะ
อาจารย์คือว่ามา
กราบสวัสดีพี่น้องอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็แห่มาฮอดวัดแล้วพี่น้อง ใจหิวข้าวเนาะ จักโมงแล้วอ้าย ตอนนี้ 10 โมงแล้วบ่
บ่รู้คือกัน บ่ได้เบิ่งนาฬิกา
หิวข้าวพี่น้อง พากันไปเอาของทานมานี่ ของเจ้ามาเฮ็ดโรงทานนะ พากันมากินฮองท้องฮองไส้ซะก่อนพี่น้อง
จ่มอยู่ว่า พากันจ่มอยู่ว่ามีโรงทานบ่
มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน มากินข้าวนำกันพี่น้องจ๋า
กินอีหยังนี่
หืม
กินหยังเนาะ
แกงเขียวหวาน
หวาน
ข้าวเปียก
เปียกเส้น ก๋วยจั๊บ
ของหวาน รสชาติมึงเส้นหยกๆ หิวข้าวเหอะ แซ่บ หิวข้าวแฮง รับศีลรับพรนำกันพี่น้องจ๋า พระเพิ่นกำลังให้ศีลให้พรเนาะ ผู้ใดเบิ่งคลิปอยู่ก็อนุโมทนาสาธุ รับศีลรับพรไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ตันเตสัง มังคะละมุตตะมันติ สัคเคสุ วา ยัง รัตนัง ปะณีตัง
อันนี้พัดยศนะ พัดยศที่เพิ่นได้นะ ในหลวงประทานให้เลยพี่น้อง จากสังฆราชเด้อจ้ะ พัดยศไหนบ่พี่น้อง ที่เป็นรูปลายดอกไม้เป็นแฉกๆ จากพระสังฆราชเนาะ พระเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้เพิ่นเนาะ เลื่อนตำแหน่งพี่น้องจ๋า เป็นรองเจ้าคณะอำเภอเนาะจ้ะ รับศีลรับพรไปนำกันพี่น้องจ๋า เพิ่นกำลังสิพรมน้ำมนต์เนาะจ้า
เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ยัง พุทธเสฏโฐ ปะริวัณณะเย สุจิ สมาธิมานันตะริกัญญะมาหุ สมาธินา เตนะ สโม นะ วิชชะติ อิทัมปิ ธัมเม รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เย ปุคคะลา อัฏฐะ สะตัง ปะสัฏฐา